ขอขอบคุณผู้สนับสนุน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนอยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะกับผลิตภัณฑ์กับช่วงค่ะ
คันปากอยากเผือกค่ะ
แล้วก็อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนนะคุณผู้ชมนะฮะนึกแต่มิสเตอร์จันเจ้า <laughs> ก็เลยลืมโซโซโนนะลืมไม่ได้เดี๋ยวพี่ขวัญด่านะคะอ่ะโซโซโนคุณผู้ชมนะสารสกัดหลักๆเลยนะนั่นก็คือ
โอ้ยแม่
L-Carnitine นะใครที่ชอบออกกำลังกายใครที่อยากจะแบบว่า รับประทานไปแล้วเนี่ยแล้วบางคนเหงื่อออกยากออกกำลังกายไปหลายนาทีแล้วเหงื่อยังไม่ออกโซโซโนใส่ L-Carnitine ตามที่กฎหมายกำหนดมีอย.ถูกต้องใส่ไปแล้วออกกำลังกายไปด้วยคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าออกเหมือนอาบน้ำเลย
อ๋อมันช่วย burn ด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
เผาผลาญเผาผลาญเผาผลาญนะฮะเราต้องทาน L-Carnitine ปกติร่างกายเรามันมีอยู่แล้วแต่ว่าด้วยอายุด้วยวัยเนี่ย
อืม อ๋อ
ด้วยสังขารเนี่ย
ค่ะ
มันจะเริ่มผลิตน้อยลง
อืม
เราต้องกินเสริมเข้าไป
ค่ะ
แล้วเวลาเราเดินเราวิ่งหรือว่าเราเดินทำงานบ้านล้างรถเนี่ยเหงื่อมันจะแตกมันอาบน้ำ
โอ้โห
แล้วเวลาเหงื่อออกเนี่ยคุณหมอบอกเลยว่ามันดีต่อสุขภาพ
ค่ะแม่
สุขภาพผิวก็ได้สุขภาพร่างกายก็ได้นะฮะวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นแต่ว่าก่อนจะไปโปรโมชั่นเรามีกิจกรรมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะสำหรับโซโซโน่เนี่ยมีการจัดแคมเปญในช่วงนี้นะคะชื่อว่าแคมเปญ Lean and รวยท้าลมร้อนเขามีการสุ่มผู้โชคดี10ท่านด้วยกันนะคะ
แล้ว
กติกาเนี่ยง่ายมากเลยเพียงแค่เข้าไปกดไลค์ Facebook Fanpage ของเขานะคะโซโซโน่ไทยแลนด์กดไลค์แล้วก็กดแชร์โพสต์นี้เลยตั้งค่าเป็นสาธารณะด้วยคอมเมนต์บอกเหตุผลที่อยากมีหุ่นสวยให้กับทางทีมงานโซโซโน่ไทยแลนด์เขาจะมีการสุ่มผู้โชคดี10ท่านถ้าเกิดว่า10ท่านนี้โชคดีนะคะจะได้รับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมโซโซโน่ทานฟรีๆ1เดือนเต็มไปเลย
เลิศ
เท่านั้นไม่พอค่ะพร้อมตารางคอร์สการออกกำลังกายแบบเคร่งครัดอีกด้วยเขาจัดกิจกรรมนี้นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึง 27 เมษายนนี้เท่านั้นแล้วก็จะมีประกาศผล 30 เมษายนค่ะก็เรียกได้ว่าตอนนี้ต้องรีบไปทำกิจกรรมกันเลย
ใช่ฮะโซโซโน่นะพี่เต๋อบอกเลยว่าของจริงนะฮะ พูดเรื่องของจริงเอาของไม่จริงไม่ได้มาเหยียบรายการนี้เด็ดขาดนะฮะวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ มีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากกันเช่นเคยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนถ้าคุณซื้อไปจำนวน 3 กล่อง แถมฟรีทันทีอีก 1 กล่องในราคาสุดพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,470 บาทเท่านั้น สนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะที่เบอร์ 0911199444 ย้ำกันอีกรอบค่ะ 0911199444 ค่ะ
มาพี่ปุ้ยนะฮะออกโรงโพสต์ชี้แจงกรณีดราม่าฟ้าใสปวีณสุดาและก็พี่โจ้ Surface อ่ะ
ก็ตั้งแต่พี่โจ Surface นะคะออกมาแฉพฤติกรรมของน้องฟ้าใสนะคะ Miss Universe Thailand ปี 2019 บอกว่าฟ้าใสทั้งมาสายไร้วินัยกินเยอะหุ่นพังไม่คืนชุดแบรนด์เนมที่ยืมใส่ไปเนี่ยก็กลายเป็นประเด็นใหญ่โตเลยก็มีการตอบโต้ของแฟนคลับของฟ้าใสโยงไปถึงประเด็นว่าเอ๊ะทำไมบริษัท
โอ้ย
TPN เจ้าของสิทธิ์ Miss Universe Thailand เนี่ยทำไมถึงไม่มีการออกมาปกป้องฟ้าใสบ้างไม่เห็นพูดอะไรเลยล่าสุดคุณปุ้ยปิยพรแสนโกสิกหนึ่งในผู้บริหารบริษัท TPN ก็เลยต้องออกมาชี้แจงแถลงทุกประเด็นก็บอกว่าทาง TPN เนี่ยต้องขอชี้แจงว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทุกคนเนี่ยมีทั้งมุมด้านดีแล้วก็ด้านที่บกพร่องเราควรจะมองแล้วก็จดจำภาพที่งดงามของกันและกันจะดีที่สุดวันนี้เนี่ยได้พูดคุยทำความเข้าใจกับทุกฝ่ายแล้วขอชี้แจงว่าไม่มีใครหรือว่าฝ่ายไหนที่มีผลประโยชน์ใดๆกับ TPN ทั้งสิ้นสถานการณ์ของประเทศแล้วก็ของโลกณวันนี้เดือดร้อนกันทุกหย่อมย่าเราไม่ควรเสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระสำหรับหลายท่านที่เรียกร้องให้ TPN มาแถลงข่าวขอบอกเลยนะคะว่ามันไม่เกิดประโยชน์กับใครทั้งสิ้นเรื่องนี้พี่ปุ้ยก็ได้คุยกับฟ้าใสด้วยตัวเองแล้ว Silent is golden ยังคงเป็นเรื่องจริงเสมอพี่ปุ้ยขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนแฟนนางงามท่านไหนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ในครั้งนี้สามารถ inbox มาแจ้งพี่ปุ้ยได้เลยทาง TPN จะหาทางช่วยเหลือให้ได้มากที่สุดค่ะ
นะฮะเราพูดถึงโจ้ Surface แล้วก็ฟ้าใสนะอยู่ๆก็ไปโผล่โควิด -19 นะฮะพี่ปุ้ยเก่งจังเลยค่ะนะคะแพทณปภาโพสต์โสดนะทำชาวเน็ตสงสัยเลิกกับก๊อตแล้วหรือจ๊ะ
ค่ะ หลายคนสงสัยเพราะว่าช่วงก่อนเห็นว่าคุณแพทย์ณปภาก็ออกมาเปิดใจว่าตอนนี้เนี่ย
Grand Opening
การเอาเพชรศึกษาดูใจกับรุ่นน้องหนุ่มก๊อตแต่เขาก็บอกว่ายังไม่ได้คบกันเป็นแฟนอย่างเป็นทางการนะคะแค่ว่าคุยกัน
Grand Opening หนุ่มก๊อต อ้าว คุยกันเฉ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทำเอาชาวเน็ตสงสัยหนักกว่าเดิมเพราะว่ามีภาพดอกกุหลาบช่อโตช่อนี้เลยนะที่แม่แพทเนี่ยโพสต์ลงใน
ยๆ
Instagram ก็กลายเป็นประเด็นเพราะว่ามีชาวเน็ตที่เขาตาดีเนี่ยไปเห็นประโยคที่หลานสาวคนสนิทของแม่แพทสนทนาการใน Instagram คือหลานสาวเนี่ยเขามาคอมเมนต์นะคะก็เขียนว่าเนื่องในโอกาสอะไร พี่แพทก็ตอบไปว่าโสดอ้าวหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าเอ้ายังไงกันเนี่ยแล้วสุดท้ายมาภาพนี้โพสต์นี้ก็หายไปด้วยนะคะเรื่องนี้ก็เลยทำให้มีเค้าโครงเห็นถึงความสัมพันธ์ของคุณแพทแล้วก็น้องก๊อตว่าเอ๊ะเป็นไปตามข่าวที่ชาวเน็ตสงสัยว่าเลิกกันหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้แพทเขาก็เคยให้สัมภาษณ์เรื่องหัวใจว่าสถานะตอนนี้ของแพทกับก๊อตยังไม่เรียกแฟนนะจ๊ะสุดท้ายแล้วถ้าไปต่อไม่ได้ก็ต้องกลับไปเป็นเพื่อนกันเท่านั้นแหละ
ถูกต้องค่ะนะฮะแมทพิรณีนะเสี่ยงซ้ำรอยอดีตเมียแอปทักษะออนนะหลังคำทำนายไม่มีวันได้แต่งงานกับสงกรานต์ค่ะใครไปทำนายคะ
<laughs> เพราะก็เป็นคนดังเนี่ยแม่คุณเอมมี่แม็กซิมค่ะ
เอมี่
ช่วงนี้เธอหันมาดูดวงแบบเต็มตัว
ลูกสาวดูดวงเพิ่งเจอไป
ดูดวงให้แม่ไหมคะ
ไม่ได้ดูลูกสาวเจอที่รายการบุ๋มแล้วก็ลูกสาวใส่กำไล
ค่ะ
EM
อ๋อยังใส่อยู่
ยังใส่อยู่ว่าฉันสงสัยไงลูกสาวใส่ไหมลูกสาวใส่แล้วลูกสาวมาเป็นหมอดูแล้ว
ค่ะ ค่ะผันตัวไปเป็นหมอดูแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็มาเปิดดวงนะคะของคู่คุณสงกรานต์เตชะณรงค์แล้วก็คุณแมทภีรนีย์บอกว่าดวงพี่สงกรานต์เนี่ยเป็นดวงที่ควรอยู่คนเดียวมากกว่า คงไม่ได้แต่งงาน ถ้าแต่งแล้วจะมีปัญหาชีวิตแน่นอน จากที่ไม่เคยมีมันก็จะมี ดวงของเขาเรียกว่าดวงเจ้าพระยา คบไปเรื่อยๆ เหมาะกับการอยู่คนเดียว ถ้าฝืนแต่งเหตุการณ์มันก็จะเหมือนครั้งแรกที่เขาแต่งไป ฟันธง
ฟันธงเลยเหรอ
ฟันธง
ฟันธงมันเป็นหมอลักษณ์ไม่ใช่เหรอ
<laughs> หนูเติมให้เขาเอง
อ๋อถ้า confirm ก็จะเป็นอีกิต
<laughs> ค่ะ
นะคะตอนนี้มีลูกแล้วนะ
ใครคะ
หมอกฤษ
ฮะ
มีลูกแล้ว
เอ้าเหรอแม่
ลูกไหลลูกอ้วนด้วยลูกผู้ชายด้วย
เอ้าเหรอ
มีลูกแล้วหมอกฤษ confirm
โอ
หม้อกฤษก็เป็นผู้ชายนะ
ค่ะ หนูก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยแม่
เขาเป็นผู้ชายเขามีเมียนะ
ค่ะ
เคยสมัยก่อนมีคนมาถามพี่เต๋าบอกพี่เต๋าเป็นเมียหมอกฤษหรือเปล่า
อ้า ว
ไม่ไหวนะฮะ ไม่ไหวจริงๆ
อ้าวเขาก็สงสัยเดี๋ยวเห็นสนิทกัน
สนิทกันก็คือน้อง
ค่ะ
ฮะสมัยก่อนเราก็จูงมือกันขึ้นศาล
โอ้โห หาอะไรด้วยกันมาเยอะนะแม่เนาะ
เราผ่านอะไรมาเยอะ
ค่ะแม่
นะฮะ
ไม่แปลกใจแล้วที่เขาจะสงสัยอะแม่
เราผ่านอะไรสองคนมาเยอะมากเขาหมอกิจตอนนั้นเขาดังกันที่ไป confirm น้องลีเดียไง
อ๋อจำได้
ฉันก็ เรากิจก็บอกพี่เต๋าช่วยผมหน่อยเราก็ต้องช่วยไงก็น้องเนาะลีเดียเราก็สัมภาษณ์นะก็น่ารักกับเราอ่ะแต่เราก็ต้องไปอ่ะนะฮะในเมื่อเขาใส่รายชื่อเราไปด้วยอ่ะเราก็ต้องไป
ค่ะ ค่ะ เป็นบ้านหลังที่สองแล้วเนาะแม่เนาะ
ฮะ ไม่ช่วงนู้นนานแล้วนานแล้วนานแล้ว
ช่วงนู้นนะช่วงนู้น
นานแล้วสจีนานแล้วเรื่องนี้มันนานแล้วนะฮะแล้วเขาก็จบกันด้วยดีด้วยการขอโทษกันในศาล
ค่ะ อ๋อไกลเกลี่ยได้
ใช่ลิเดียเขาเป็นคนใจกว้างนะฮะเขาไม่ใช่คนใจแคบเขาเป็นคนเด็กนิสัยดีเด็กนานาชาติเด็กใจกว้าง
ค่ะ อืม โอ
เขาไม่ได้มาเจ้าคิดเจ้าแค้นอะไรน้องเขาน่ารักพอเขาขอโทษเขาก็จบเลย
้ โอ้ดีดีค่ะ
เขาน่ารักขนาดไหนลิเดียนะฮะ ชาวเน็ตรุมจวกดีเจพ่านกุ้งโดนอีกแล้วเนาะ
อืม โดนอีกแล้ว
น้องอาร์สุดหล่อของดิฉันโพสต์ภาพเชิงเหยียด <laughs> ทำไมเป็นผู้หญิงเอเชีย น่าจะเป็นผู้หญิงไทยนะฮะ
ค่ะ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ
น่าจะเป็นเพื่อนกับมิสเตอร์จันเจ้าแล้วก็
อุ้ย
<laughs> ทำงานใกล้ๆกันสุรวงศ์กับพัดพงศ์มันก็ใกล้ๆกันเนาะ
<laughs> ค่ะ
หรือก็อาจจะเป็นซอยคอบอยในยุคที่ยังไม่มีโควิด -19 เพราะรูปนี้เป็นรูปเก่า
ค่ะ อ่ารูปเก่าแล้ว
แล้วก็จะมีหนุ่มผิวสีสองคนซึ่งตัวใหญ่เขาก็มาถ่ายรูปกันคือเขาถ่ายรูปเฉยๆเขาไม่ได้ไปมีความว่าเขาไปมีความสัมพันธ์ทางเพศกันเขาถ่ายรูปกันในร้านเฉยๆหรืออาจจะอยู่ที่พัทยาก็ได้ได้ยังไงต่อฮะ
โอ้โห ตัวใหญ่สิ คือคนที่โพสต์ภาพนี้คือดีเจผ้ากุ้งค่ะแม่ ก็เป็นภาพอย่างที่แม่อธิบายไปเลยนะ แล้วเขาก็เขียนแคปชั่นด้วยบอกว่าขอ3คำ ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือคุณอาร์ตพศุตม์นะคะ คอมเมนต์บอกว่าแหกถึงหูดีเจผ้ากุ้งก็เลยเข้าไปตอบกลับบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าถึงกับกากเลยตรูนะคะ ต่อมาก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าแบบทำไมออกมาโพสต์ภาพแบบนี้ทำไมถึงมาคุยกันแบบสนุกปาก แบบนี้มันเป็นการคุกคามทางเพศมากๆแล้วก็จริงๆในภาพที่เขาโพสต์ไปไม่มีการเบลอหน้าคนในภาพด้วยนะคะ
คุกคามทางเพ ศ
เขาก็เลยเข้าไปคอมเมนต์กัน
ก็คงจะไม่ใช่คนไทยมั้งเพราะ
น่าจะคนต่างชาติเนาะ
มันอาจจะไม่ใช่ประเทศไทยก็ได้
ป่ะ อ๋อ
อาจจะเป็นประเทศแถวแถวอาเซียนเรา
อื
แหม
ม
บาร์อย่างนี้อาชีพอย่างนี้มันไม่ได้มีประเทศไทยประเทศเดียวเนาะ
ก็จริงแม่อ๋อ
คนบางคนอ่ะไออาเซียนมันก็หน้าเหมือนคนไทยมันก็จะบอกว่าไต้แลนด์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 เพื่อนพี่ยังเคยเจอเลย
เอาเหรอ
ใช่
อืม
ไปเป็นกระเทย
ค่ะ
เขาเป็นกระเทยอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย
อืม
แล้วก็มีกระเทยอาเซียนบ้าน ที่เป็นเกาะ
ค่ะ
เวลาไปขายตัว ก็จะไปบอกว่า Thailand Thailand Thailand
อืมเขาก็เลยเข้าใจผิด
Thailand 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 อีพวกเนี้ยชอบมาอ้างเป็นประเทศไทยอันนี้เรื่องจริงนะฮะ
ค่ะ
เออาเออาก็ Thailand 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 กูจะให้มึงร้องเพลงชาติให้กูฟังมึงร้องได้หรือเปล่าชอบบอกว่าเป็นคนไทยแต่จริงๆไม่ใช่คนไทยไง
<laughs> ค่ะ อืม
แล้วคนก็เลยเข้าใจผิดว่า คนไทยไปทำอาชีพอย่างว่า
อ๋อ
จริงๆแล้วเราเลิกทำมานานแล้ว
ค่ะ
เรากลับเราขุดทองมาหมดแล้วอะ
ค่ะแม่
จริงๆอันนี้เรื่องจริงนะประเทศมีนั่นแหละหลายประเทศแถวอาเซียนนะ Thailand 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 มึงจะมาไต้แลนด์ได้ยังไงมึงไม่ใช่คนไทยกูดูก็รู้แล้วมึงเป็นคนประเทศ
ประเทศอื่นเนาะ
นี้ไง
โอ๊ยประเทศนี้เยอะเหรอแม่
โอ้แข่งกันสุดฤทธิ์
<laughs> คู่แข่งไทยใช่ไหมแม่
อย่าคิดว่าเป็นคู่แข่งบ้านเราดีกว่าเขาเยอะ
ค่ะ
บ้านเราเจริญกว่าเขาเยอะบ้านเราทุกอย่างดีกว่าเขาเยอะ
อ
เขาชอบืมาอ้างว่าเป็นคนไทยไงไต้แลนด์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 มึงจะไต้แลนด์ได้ยังไงมึงไม่ใช่คนไทย
ม
นะฮะ
ค่ะ
อ่ะยังไงต่อฮะ
เนี่ยนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยคุณอาร์ตเขาก็เลยมาตอบกลับคอมเมนต์นะคะบอกว่าไม่โอเคตรงไหนอย่าคิดเยอะครับคิดมากคิดเยอะไปเนี่ยกางเกงขาดนะอย่าเครียดเยอะเดี๋ยวแก่หมดค่ะ
ใช่ฮะนะฮะก็อาจจะไม่ใช่คนไทยอะฮะคิดว่าคงไม่ใช่คนไทยนะฮะมัสคาร่าเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดหนูจะต้องไปถ่ายกับแขกอย่างเงี้ยลูก แขกผิวสีอะลูก ปกติหนูก็รับแขกผิวสีเนาะ เพราะมัสคาร่าเป็น taste ของพวก South ไง
อ๋อ
พวก South
ถึงว่าช่วงนี้มีคนตามจีบ
ไม่ใช่แขก ไม่ใช่เป็นพวกผิว สีนะแอฟริกันไม่ใช่นะคือเป็น South นี่คือพวกแขกที่แบบว่าแถวอาหรับอ่ะ
ค่ะ ใช่ช่วงนี้มีคนมาจีบเขาจริงๆ
เป็นพวกอาหรับใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหมลูกเห็นไหมล่ะ
ใช่เขาให้หนูไปช่วยตอบคอมเมนต์อยู่เลย
เขาชอบตัวใหญ่ๆก็ดูเมียแถวอาหรับเวลามาสิมาแถวซอยนานาก็จะตัวใหญ่ๆเหมือนมาสคาร่าหมด
อ๋ อ ค่ะ อ๋อ อืมช่วงนี้ต้องเปิด Google Translate บ่อยมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่มาสคาร่าเขาสวยไงพวกอาหรับชอบ
<laughs> ค่ะ
ใช่เพราะเวลาเดินทะเลทรายมาสคาร่าจะเดินทนไง
อ้าว ทนสภาพอากาศแล้วแม่
ทนสภาพอากาศแล้วก็ อดน้ำได้นาน
แบกของได้เยอะ
ถูกต้องเพราะมีหนอกข้างหลัง
<laughs>
อุ๊ยไม่ได้นะด่ามาสคาร่าเนี่ยเขาจะมีผัวเขานะคอยมา save เขาใน YouTube นะ
โอ้ยจริงเหรอแม่เยอะเลยนะ
save มาสคาร่านะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขามีแฟนคลับมี F ทรง FC นะ save มาสคาร่าผมไม่ชอบเลยที่คุณเต๋าว่ามาสคาร่าเดินทุกเทปเลยครับผมรู้สึกไม่สบายใจ
ว่าไม่ได้นะ
ผัวเหรอขอโทษด้วยที่ด่าเมียมึงนะฮะ แหมด่านิดด่าหน่อยไม่ได้นะหึงแหมด่าเมียไม่ได้เนาะหึงออก YouTube เลยอ่ะ
อืม
นะฮะอีพวกนี้นะมาคาร่านี่ก็เก่งนะเก็บแต้มเก่งๆเนาะอ่ะขอบคุณโซโซโน่ค่ะ
ค่ะสำหรับโซโซโน่นะคะวันนี้มาพร้อมกับนะคะโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยถ้าคุณซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโน่จำนวน3กล่องแถมฟรีทันทีอีก1กล่องในราคาสุดพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,470 บาทเท่านั้นสนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะที่เบอร์ 0911199444 ย้ำกันอีกรอบค่ะ 0911199444 แล้วก็ที่พลาดไม่ได้นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเขาจัดแคมเปญ Lean and รวยท้าลมร้อนนะคะสุ่มผู้โชคดีทั้งหมด10ท่านด้วยกันแค่เข้าไปกดไลค์ Facebook Fanpage ของเขา Sosono Thailand กดไลค์แล้วก็กดแชร์โพสต์นี้นะคะตั้งค่าเป็นสาธารณะด้วยบอกเหตุผลว่าทำไมอยากมีหุ่นที่สวยเขาจะมีการสุ่มผู้โชคดี10ท่านจะได้รับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนทานฟรีๆไปเลย1เดือนเต็มๆเท่านั้นไม่พอค่ะมีตารางคอร์สการออกกำลังกายแบบเคร่งครัดให้อีกด้วยก็กิจกรรมก็เริ่มตั้งแต่วันนี้ยาวไปจนถึง27เมษายนนะคะประกาศผล30เมษายนนี้แล้วก็รีบๆไปร่วมกิจกรรมกันค่ะ
นะฮะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะอะไรอ่ะ
ชาวเน็ตขุดอดีตค่ะหมอทวีสิน
อ๋อโคศกนะ
ใช่ค่ะโฆษกศูนย์บริหารโควิด
เหลือเชื่อ อ๋อเหรออ๋อพี่เต๋อเคยสัมภาษณ์ท่านสมัยก่อน
อ๋อ
นานแล้วนะฮะเดี๋ยวจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ค่ะ